สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้าง ก็ที่เห็นแบบว่าผมร้อนๆอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ก็ แปลกใจละสิทำไมหมิวทำทรงนี้ คือ <laughs> ความจริงแล้วก็ไม่ได้ทำนะคะ ไม่ได้ดัดลอนไม่ได้อะไรเลย แต่คือว่ามัดผมไว้ข้างบน ใช่ปะ มัดผมเป็นมวยไว้ข้างบนแล้วพอปล่อยออกมามันก็เป็นทรงนี้ก็เลยเอากิ๊บติดสองข้างเป็นไงล่ะเลิศมากวิธีทำก็ง่ายๆ โอเคปะคะ ก็หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ยทำไม่ได้ทำจริงหรอไม่ได้ทำลอนจริงหรออะไรเงี้ยอุ้ยแล้วมันก็เด้งมากด้วยชอบมาก I love you เห็นไหมมันก็จะกลายเป็นสาวหวานนี้โอเคปะ เฮ้ย เฮ้ย แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็ แบบว่า เอ้ยหน้าใสขึ้นไปทำอะไรมาอะไรอย่างงี้ก็อยากจะบอกว่าใช้ครีม Sexy Witch นะคะ ฮู้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะเอา Sexy Witch ให้ดู นี่ Sexy Witch แป๊บนึงแป๊บนึง ปิดปิดกล่องก่อนกล่องยังไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดกล่องนาน เราจะเปิดมานะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียบ นะจ๊ะ นี่ค่ะ Sexy Witch โอเค นะคะ โอเคว้าวเฮ้ย แบบว่า นี่ ขอบคุณพี่เมียงนะจ๊ะ เฮ้ยรักมากๆเลยรัก Sexy Witch มาก เพราะว่าทำให้หน้าใส แล้วก็ถึงแบบว่าใครหลายๆคนบอกว่า เฮ้ย มันทำไมแบบหน้าใสแล้วทำไมถึงยังเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะว่าน้ำอยู่ต่างจังหวัดแล้วน้ำที่ต่างจังหวัดนี้ก็สกปรกมาก ไม่ได้เหมือนน้ำที่กรุงเทพนะ มาจากพวกน้ำบึงน้ำคลองอะไรอย่างเงี้ยเอามาใช้กันแล้วมันก็ไม่มีเครื่องกรองน้ำโอเคปะคะ เออเข้าใจกันด้วยแต่ครีมพี่เมย์นี่ใช้ดีมากต้อง เห็นตอนที่หมิวรีวิวเอาไว้ ในเฟซ แล้วก็ขอบคุณพี่เมี่ยงมากนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะที่ทำให้เราใส่อย่างนี้ที่ผลิตของดีอย่างนี้ แล้วก็ขอให้ของดีนี้อยู่คู่ กับสาวๆที่อยากจะหน้าใสแล้วก็สวยไปนานๆนะคะ อยู่กับพี่เมี่ยงไปนานๆด้วย แล้วก็ขอให้พี่เมี่ยง มีเงินทองไหลมาเทมา แล้วก็ขอให้ พวกพี่ๆที่ขายครีมนะคะ ก็ ใช้ดีเนาะ Sexy Witch ที่ขายครีม Sexy Witch พวกพี่ออฟฟี่ พี่ชีสเค้กหรือพี่มด นี่ เฮ้ย ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะ ขอบคุณมาก นี่ ไม่รู้ดิไม่รู้จะบรรยายเลยเขิน เฮ้ย <laughs> ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว